มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบรรยากาศบ้านสวยของพระเอกในตำนานอย่างคุณแซมยุรนันท์กันค่ะ สำหรับบ้านของคุณแซมยุรนันท์เป็นบ้านหลังงามสีขาว หลังใหญ่โตมากๆ บนพื้นที่กว้างขวางกว่า 4 ไร่เลยทีเดียว อยู่ในจังหวัดนนทบุรี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ เขาเคยให้สัมภาษณ์กับทางนิตยสารโอเคว่า ที่ชอบที่แห่งนี้เป็นเพราะว่าเคยมาถ่ายหนัง น้ำที่นี่ใสมาก เงียบ ต้นไม้ใหญ่ก็เยอะ เขาเลยติดต่อขอซื้ออยู่หลายปี จนกระทั่งเจ้าของที่ยอมขาย ก็เลยปลูกบ้านเป็นเรือนหอ ทั้งมีความเป็นส่วนตัว และตัวเขาก็ผูกพัน ชอบบ้านริมน้ำ เวลาอยู่ในบ้านหลังนี้ รู้สึกว่าบ้านมันเป็นของเรา ไม่มีใครเข้ามายุ่ง ซึ่งบ้านหลังนี้ของเขาก็ร่มรื่น ตกแต่งสวนสวยงาม มีต้นไม้เยอะแยะมากมาย นอกจากนี้เขายังมีธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นคลินิก โรงพยาบาล หรือบ้านสุขภาพ ทำอย่างไรให้ชีวิตคนอยู่กันยาวๆ และเป็นประธานบริษัทพานาซีเมดิคอลเซ็นเตอร์ ซึ่งมีทั้งที่เยอรมนี ที่กรุงเทพ ตรงสุขุมวิท มีโรงพยาบาลพานาซีที่พระราม2 รวมทั้งที่เขาใหญ่ด้วย ซึ่งเขายังไปเรียนต่อทางด้านแอนตี้เอจจิ้งมาอีก 2 ปีครึ่งอีกด้วย ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลและภาพจากนิตยสารโอเค ในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ